ครับครับขอโทษครับไม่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 เซลเล่น
แสดงความเคารพ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานของทุกปี องค์กรอนุรักษ์เต่าทะเลกำหนดให้เป็น วันเต่าทะเลโลก หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์เต่าทะเล และปลูกจิตสำนึกให้ทุกคนร่วมกันอนุรักษ์เต่าทะเล รวมถึงอนุรักษ์ทรัพยากร ธรรมชาติตามชายฝั่งทะเล จึงได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันเต่าทะเล โดยมีกิจกรรมย่อยจำนวนกิจกรรมประกอบด้วยจำนวน สี่ กิจกรรมประกอบด้วย หนึ่ง การจัดนิทรรศการวันเต่าทะเลโลก สอง การเก็บขยะ บริเวณชายหาด สาม การเสวนาเรื่องการอนุรักษ์เต่าทะเล และการสร้างเครือข่ายศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ทะเลหายาก และ สี่ การปล่อยเต่าทะเลกลับคืนสู่ธรรมชาติ
ไป goodbye โชคดีนะ ดูเดี๋ยวถ่ายพี่หน่อย
บ๊ายบาย
ครับเดี๋ยวเขากำลังกำลังใช้ ว่าทะเลอยู่ทางไหนครับ